สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ครับ
หืม
เดี๋ยวดูกันดิแชร์มาหน้าเฟซ สวัสดี
เมื่อสักครู่แชร์
ครับ
นี้มา
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
อ้าวไอ้
ต้องลบออก
ไปทำที่ไหนวะเนี่ย
นี่ไง24โอสิริกร
เดี๋ยวดูกันดิแชร์มาหน้าเฟซ
ไม่สามารถโพสต์ในกลุ่มได้ในขณะนี้
โอ้ไปโดนปิดกั้นไปหมดแล้ว มาครับกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์นะครับนะ
ต้องลบออก
เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังจะกลับไปแล้วลบให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเริ่มใหม่หมด อะไรกันนักหนาเนาะเฟซเอ้ย เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับใน ต้องเริ่มใหม่หมดอีกแล้ว
ไม่สามารถโพสต์ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ โดนแล้วโดนเหมือนกัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์ได้แต่หน้าเฟซ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เข้ามากันได้นะครับนะเห็นคำว่าสดนะครับถ้าเห็นคำว่าสดแปลว่าถามได้นะครับแต่จะถามต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหรือขึ้นด้านหลังชื่อนะครับนะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้าถามเข้ามาได้นะครับคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับตอนนี้ดูที่คำว่าสด ถ้าเห็นคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้มีคำว่าสดอยู่นะครับนะให้สังเกตดูให้ดีๆนะด้านบนจะมีคำว่าสดอยู่ถ้ามีคำว่าสดถามได้เลยครับคนละหนึ่งคำถามแต่ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ
ค่ะ ถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ ตอบหนึ่งคำถามนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอน แล้วเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ฟังดีๆนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ดูไพ่ข้างหน้านี้1คำถามครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ
นะเอาเข้ามากันได้นะครับตอนนี้นะดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะ ตอนนี้เขาคนนะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยแต่ว่าจะถามหรือไม่อีกเรื่องนึงนะ คือเห็นแล้วแหละว่าเข้ามากันนะ เข้ามาก็กดแชร์ออกไปก่อนนะครับเพราะเราแชร์ไม่ได้ครับเราโดนสกัดการแชร์ไปแล้วนะครับนะ นะแชร์ออกไม่ได้นะครับนะถ้าเห็นแล้วก็ช่วยกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ได้นะครับนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูและรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับมาแล้วนะเริ่มไหลมาแล้ว
คุณ เบนซ์ไม่มีผู้แชร์นะคะ
ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปหมดนะครับให้
แชร์แล้วค่ะนุ่น27ปีภายใน3วันนี้จะได้งานไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะเป็นความฝันครับคุณต้องไปสมัครจริงๆครับนะถ้าคุณอยากได้งานคุณต้องสมัครดะตอนเนี้ยนะ งานหายากนะครับ
คุณรุ้งค่ะความรักกับคนชื่อโชจะไปกันรอดไหมสถานะอะไรคะ
ลุงไม่มีผู้แชร์ต้องบอกด้วยครับ
คุณรุ้งอ๋อไม่มีผู้ชายเหมือนกัน
ต้องบอกด้วยนะครับว่าเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบหรือว่าคบกันอยู่
ไม่ใช่โสดแต่งงานหรือมีแฟน โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
คบกันอยู่เป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเป็นเด็กรับรองอะไรต้องบอกสถานะครับถ้าไม่บอกสถานะก็คือว่า
รุ้งเอาอีกแล้วมาความรักกับคนชื่อโชจะไปกันรอดไหมไม่ยอมให้สถานะมา
ไม่ให้สถานะดูไม่ได้นะครับนะ ไม่ให้สถานะดูไม่ได้นะครับนะเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบบอกต้องบอกสถานะครับนะ
โสดแต่งงานหรือมีแฟน
เออ
มุกค่ะรู้นะคะรู้กติกาดีบอลชอบหนูไหมเอาอีกละไม่มีสถานะ
งั้นต้องบอกครับสถานะเป็น
บอลชอบหนูไหมจะได้คบกันไหมคะ
คือสถานะยังไม่ได้คบกันเลยอ่ะเราต้องถามสถานะก่อนนะว่า
สถานะยังไงคนคุยหรืออะไรเขา
คือเขารู้หรือเปล่าแค่นั้นน่ะต้องรู้ว่าไม่ใช่แอบชอบอะไรเงี้ยคือต้องบอกสถานะก่อนว่าเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบหรืออะไรต้องบอกสถานะด้วย
หรือโสดหรือแต่งงานหรือมีแฟนแล้วหรือ
ใช่
เขาเป็นแฟนเราเราเป็นแฟนเขา
ไม่ต้องบอกว่าเป็นชู้อยู่แอบเป็นชู้หรือยังไงต้องบอกสถานะก่อนเป็นเมียเป็นชู้คบกันอยู่หรือคุยกันหรือยังไงต้องบอกสถานะไม่บอกสถานะเลยนะแต่ละคนเนี่ย
อุตส่าห์บอกว่าคุณมุกนะรู้คำถามรู้
รู้กติกาแต่ไม่รู้ว่าจะถามยังไงก็คือว่าคุยกันอยู่หรือเปล่าหรือยังไงหรือเขายังไม่รู้เรื่องเลยต้องบอกฐานะ
กติกาดี รุ้งความรักกับคนชื่อโชจะไปกันรอดไหมคบกันอยู่
เอาคบกันนะเอาแค่นี้แหละนะ คือมันยังไปมันยังพูดลำบากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่ใจสนใจเรื่องที่ว่าจะไปกันรอดได้ขนาดไหนนะ
ไม่อันนี้คือเขาพยายามสร้างฐานะที่จะเตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้าเอาไว้นะคะ
อาจารย์โอพูดไปนะตามแบบอาจารย์โอไปเลยนะครับนะเขาสร้างสถานะนะครับนะ
สร้างฐานะสร้างฐานะ
สร้างฐานะ
หมายถึงว่าแบบ
ไป
ขยันทำงานเพื่อวางแผนอนาคตอ่ะ เขาร่วมกันนะคะ คือตอนนี้ใจเขาอยู่กับการทำงานอย่างเดียว ตั้งใจทำงานหาเงินเพื่ออนาคต แชร์แล้วค่ะเบนไม่มี
ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์ ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์อัตโนมัตินะครับนะ ผมตีเป็นตีความว่า
ตั้ง ค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะรูปลูกโลกนะคะกลมๆค่ะที่โพสต์ค่ะ เดี๋ยวถ้าแชร์เข้ากลุ่มให้เขาเรียกอะไรนะอนุมัติโพสต์ด้วยนะคะ ถ้าไม่อนุมัติโพสต์ในกลุ่มก็ไม่เห็นนะคะ มุกความรักกับบอลจะได้คบกันใหม่สถานะคุยอยู่ค่ะ
ก็ ต้องมีอะไรก็ไม่ต้องไปคุยกันตกลงกันก่อนครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะ มันสถานะมันคุยกันอ่ะเขาฟังหมดนะแต่ว่าการตกลงอะไรนี่มันต้องไปคุยถึงขั้นตกลงกันก่อนถ้าคุณอยากจะอยู่รวมกันอ่ะ
ก็นั่นแหละเขาจะคุยเขาคุยกันอยู่เนี่ยเขาจะได้คบไหม
ก็ไปคุยกันเนอะ ยังอ่ะมันยังอ่ะสถานะคือฟังคุยกันฐานะคือคุยเข้าใจไหม
ก็เขาให้สถานะไง
มันยังคุย ก็มันยังต่อไปคุยต่อไปไง
ว่าคุย เออเออ
ว่างั้น มันยังคุยกันต่อไปไง เข้าใจยังอ่ะ นี่ดูจากหน้าไพ่ให้แล้วถ้าเกิดมันมีไพ่แบบสองถ้วยแล้วไพ่อะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นกว่านี้เอาแค่นี้แหละนะ แต่ถ้าอยากดูแบบละเอียดมาด้านหลังครับส่วนตัวผม 1,500 ถูกๆดีๆส่วนอาจารย์โอเริ่มต้นที่100 บาทขึ้นไปนะครับนะ
เกทับขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เกทับอาจารย์โอไพ่อาจารย์โออยู่ในฝ่ายไพ่ยิปซีอาจารย์ท็อปอยู่ในฝ่ายไพ่พลังจิต เราพูดกันถึงว่าแต่ละ
ใช่ของท็อป1,500ของโอ100เดียว
ใช่คำถามไงเพราะว่ามันถึงได้บอกว่ามันมี
ไม่เคยพูดเลยใช่ไหมว่า100เดียวนี่ดูด้วยกันเหรอดูทั้งสองคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเป็นไพ่ยิปซี อ่ะนะ อ่ะมาคือจะดูเป็นไพ่ยิปซีหรือจะดูเป็นไพ่พลังจิตก็ว่ามาหลังไมค์นะ
ไพ่พลังจิตก็200นะคะต่อหนึ่งคำถามไพ่พลังไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก หนึ่งคำถาม100บาท คำถามพลังจิต200บาท
นะส่วนใหญ่วันนี้ก็คนที่ถามก็ไม่ได้เต็มใจจะแชร์นะหลายคนเลย เนี่ย นะ <laughs> ออกไปแล้ว นะมาครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนเวลาหมดก็ไปแล้วนะครับนะ หมดเวลาแล้วจริงๆด้วยนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอที่รายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ เป็นเพจนะคะ